เที่ยวกับกิ๊กวันนี้เราก็จะมาตามหานักแสดงกันครับที่คลินิกแห่งนี้มีใครอยู่จริงๆนักแสดงคนนี้เนี่ย เคยทำงานกับผมมาตั้งแต่เมื่อ10กว่าปีที่แล้ว
ได้ข่าวว่าช่วงนี้พี่กิ๊กนอนน้อยนี่นาใช่ไหม
เดี๋ยวมาถึงที่ขายเลยว่างั้น ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับหมอ หาเส้นเจอเปล่า
สบายมากครับสบายมาก
เฮ้ย
ผ่านมาหลายร้อยเคส
ครับ
จริงว่า
ได้ครับเปิดมาเป็นพันแผลแล้วครับ
เปิดเส้นเลือดใช่ไหม
กวนเข้ามาแม่ง
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ รายการเที่ยวกับกิ๊ก หายไปนานมาก เพราะว่าติดอะไรภารกิจและยุ่งๆอยู่เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ผมเองกำลังเตรียมที่จะ กลับมาทำหนังแล้วรอบนี้จะทำเป็นซีรีส์
ใช่ ซีรีส์สั้น
สั้นโอเคกำลังวางแผนอยู่กับน้องตินอยู่นี่น้องตินอยู่นี่เห็นไหมเห็นน้องตินไหม น้องตินถ่ายให้อยู่กำลังวางแผนกับน้องตินจะทำซีรีส์มินิซีรีส์เรียกว่ามินิซีรีส์ดีกว่าตอนนี้
อ่า
วางโครงไว้แล้วประมาณ4ซีซั่น4ใช่ไหม
สี่
4 ซี
อาจจะลากไปห้า
อาจจะลากไป5ซีซั่นด้วยอุ้ยเก้าอี้ค่ะแล้วณวันนี้เลย
อ่า
เรา มาตามหา นักแสดงดีกว่า
นักแสดง
นางเอก ไหนๆก็จะตามหาแล้วเราก็เลยคิดว่าเราทำคลิปมันเลยดีกว่า
โอเค
ตามหาเที่ยวกับกิ๊กวันนี้เราก็จะมาตามหานักแสดงกันครับที่คลินิกแห่งนี้มีใครอยู่จริงๆนักแสดงคนนี้เนี่ย เคยทำงานกับผมมาตั้งแต่เมื่อ10กว่าปีที่แล้ว
อืม
ดูนานแล้ว
นานมากนานมาก
ตินอายุเท่าไหร่10กว่าปีที่แล้ว
โอ้ย10 กว่าปีตอนนั้นก็สิบกว่า
10กว่า
สิบห้า
ขวบ 15ขวบ
15 ขวบ
10กว่าปีที่แล้วทำงานด้วยกันมาแล้วก็เคยจริงๆเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมทำนะจริงๆผมทำหนังมาไม่กี่เรื่องหรอกในชีวิตอ่ะแต่นั่นเป็นเรื่องแรกที่ทำกับ
อืม อืม
น้องคนนี้นะฮะเป็นศิษย์เก่าเตรียมพัฒน์นี่แหละอยู่รุ่น
อ่า 28
28รุ่น28ใครไม่รู้ใครเคยดูไหมหนังชื่อเรื่องว่า Puppy Love
ป๊อปปี้เลิฟ
นะแต่จริงๆก็อายไม่อยากให้ใครดูเหมือนกันมันเป็นผลงานแบบ ครั้งแรกในชีวิตเราก็มันอาจจะออกมาไม่ดีแต่ว่าไม่เป็นไรเราเก็บไว้ก่อนเราพยายาม
เฮ้ย
จะ จีบน้องมาทำหนังหลายรอบมากแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จสักทีเลย
อ่ะ
แต่วันนี้
วันนี้ต้องได้ใช่ปะ
ต้องได้ <laughs> เราพยายามอีกรอบหนึ่งที่จะมาคุยกับน้องเขาเดี๋ยวพาไปเจอน้องเกดกัน เกดอยู่นี่
เย้ เจอแล้ว
เดินผ่าน มอง
ออม
แกรักต้นมากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ความทรงจำที่มีอยู่
ก็ใช่นี่
ฉันคนหนึ่งคนเดียวที่รู้จักอย่างเดิม
เจอแล้ ว
สวัสดีค่ะเอาเอาไมค์ให้
ดีค่ะ เอามีให้ก่อน
โอ้อันนี้คือ พี่กิ๊กต้องนั่งตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
สอบถามค่าบริการค่ารักษาพยาบาลแค่นี้ คือยังไงจะหลอกแบบมาไอ้นี่เหรอ อะไรนะมาให้ใช้บริการ
ใช่ ได้ข่าวว่าช่วงนี้พี่กิ๊กนอนน้อยนี่นาใช่ไหม
เดี๋ยวมาถึงนี่ขายเลยว่างั้น คือยังไงไม่แบบพูดพร่ำทำเพลงก่อนนะคือเดี๋ยวดิคือเรื่องของเรื่องคือพี่กิ๊ก มาจีบไปเล่นหนังแล้วนี่คืออะไรได้ข่าวว่านอนน้อยคือยังไงจะขายอะไรเนี่ยไม่ได้นะอันนี้น้องเกดนะครับเป็นศิษย์เก่าเตรียมพัฒน์รุ่น
หลับกัน 28ค่ะ
28แล้วคนสวยๆข้างๆนี้
โอ้ยน้องลี่รุ่นไหนคะบอกเขาไป
รุ่น 36ค่ะ
เอาน้องลิลลี่
ใช่ห่างกันไม่เยอะใช่
ใช่ไหมถ้าเรียกว่าลิลลี่จะได้ไหม
ได
เหมือน้กับในมาตาลาดา
ได้
ลิลลี่
36ไม่เยอะ
อายุ
หนึ่งปีนี้เหรอค่ะปีนี้22
อ้าวเขาบอกว่าอายุ3 22
รุ่น36
อ๋อรุ่น36 ใช่ไหม่
ใช
โอเคก็คือเตรียมพัดหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมาทำอะไรนี่เห็นหน้าพี่กิ๊กไหมเนี่ยไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นได้
เห็นอ่ะเอียงอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม
อ่า
โอเคเราจะคุยกันแบบรายการทอล์กแล้วเกดมาทำอะไรที่นี่ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีมาเปิดคลินิกเหรอเป็นผู้จัดการหรือเป็นอะไร
ค่ะ <laughs> เป็นเจ้าของกิจการน้องลี่เป็นผู้จัดการร้าน
เฮ้ย เป็นเจ้าของกิจการเลยเหรอ
เลย
น้องลี่เป็น
ผู้จัดการร้าน
ผู้จัดการร้าน
ใช่ค่ะ
นี่เป็นเจ้าของเลยเหรอโอ้
เปลี่ยนแล้ว
รวยแล้ว รวยแล้วอะไรเนี่ยน้องๆพี่กิ๊กแบบ ไปไกลแล้ว เออพี่กิ๊กอยู่ตรงนี้อยู่เลยโอเคแล้วทำอะไรอะคลินิกรักษา อะไรไหมหรือว่า
ไม่ของเราจะไม่ได้เน้นรักษาโรคแต่จะเป็นเน้นความสวยงามค่ะพี่กิ๊กหรือว่าความหล่อก็ได้นะ
อืม
ก็คือสรุปว่าจะขายอยู่ดี ความสวยงามความหล่อโอ้เปิดมานานยัง
ก็ตั้งแต่เดือนมีนาค่ะพี่กิ๊กไม่นานมาก
5-6 เดือน
เออใช
5-6 เดือน
่
น้องลี่เป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ก็คือมาช่วยค่ะมาช่วยว่าจริงๆแล้วก็คือพี่เกดทำกับพี่ชายลี่ใช่ก็ช่วยกันธุรกิจครอบครัว
อ๋อ อ๋อ ครอบครัวพี่ชายลี่ก็เป็นเตรียมพัฒน์ด้วยไหม
ใช่พี่ชายลี่ก็รุ่นเดียวกับพี่เกดใช่
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ไหม
โอ้นี่เป็น
28 เหมือนกัน
ก็คือเป็นคลินิกของชาวเตรียมพัฒน์ที่แท้จริง
อ๋อเหรอโอ
ใช่
ต้อง
้คลินิกนี้อยู่ที่ไหนบอกคุณผู้ชมหน่อยได้ไหม
เอาเข้าไป
ซอยพัฒนาการ61นะคะเข้าซอยมาอยู่ขวามืออยู่ติดร้าน After All ค่ะ
แต่ว่าสรุปแล้วก็คือ จะเล่นหนังให้พี่ได้ไหม
เขามาชวนขนาดนี้แล้วพี่เกด
เออ
หรือไงเดี๋ยวต้องมี
ตอนแรกว่าจะใจแข็งอยู่
ค่าตัว เหรอ
เขามาถึงที่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปถามว่าเขาจะยอมเล่นไหมต้องถามผู้ช่วยผู้กำกับผมก่อนว่า
จริง
สองคนนี้เขาแบบเขาโอเคไหมเดี๋ยวผมไม่ได้ยินไหมมาสรุปผ่านไหม
ผ่านไหมคะ
ผ่านจ้า
ทำไมผ่านยังไม่เห็นเขาเลยต้องให้เขาแสดงสักฉากหน่อยไหม
นี่ต้น เป็นอะไรไปอ่ะ ระหว่างเราสองคนมันเกิดอะไรขึ้น แค่ความรักที่เรามีให้กัน มันยังไม่พออีกหรอไง ตอนเนี้ยเรารักต้นอยู่ข้างเดียวใช่ไหม
เราเลิกพูดเรื่องนี้กันดีกว่า
แทงใจดำมาสิ ยิ่งพูดมันก็ยิ่งถูกใช่ไหม นี่นายเคยรักเราจริงๆบ้างหรือเปล่าอ่ะ
งั้นเราเป็นแฟนกันเพื่ออะไรล่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ หนังสั้นเมื่อ15 ปีที่แล้วได้มั้งน่าจะได้นะ15 ปีที่แล้ว เป็นของน้องเกดเล่นไว้เป็นไงน้องเกดเล่นดีไหม
โอ้ย ใครว่ายังไงคอมเมนต์มาเลยนะคะ
นี่ว่าดี
ฮะดีใช่ไหมแต่เสียดายแบบตอนนี้ยังหาของลิลลี่ไม่ได้
แต่นี่ว่าดีแต่นี่ว่าดี เป็นความลับต่อไป
เสียใจอ่ะ
เมื่อกี้เหมือน ผมเห็นแบบ ภาพหลอนหรือเปล่าเหมือนมีคนนอนอยู่
แบบแบบ ปุกปุกพอพออยู่แถวนี้ใช่ไหม
แล้วคนหายไปไหนเราก็ไม่รู้คุณผู้ชม
เอ้ยแบบเป็นแบบแบบอยู่เมื่อกี้หายไปไหนเราไม่รู้
หายไปไหนแล้ว
หายไปไหนเนี่ย
แล้วเขาคือใครอ่ะ
เขาคือใครนะ
เขาคือใครเขาแอบฟังเราคุยปะเมื่อกี้
เขาคือใคร เออเขาเป็นใคร
เขามาแอบฟังเราได้ไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เรามา present ใช่ไหม เขามีความอยาก present อ่ะให้เขา
อ๋อ
present
เป็นคุณหมอประจำคลินิกค่ะ
อ๋อเป็นคุณหมอ
ใช
คุณหมอที่นี่
่ ใช่แล้ว
อ๋อคุณหมอ
ก็ไม่ใช่แค่คุณหมอ
หมอ ไอ้
เป็นคนพิเศษด้วย
คนพิเศษคนพิเศษนี่คือยังไงอ่ะ
ก็แบบว่ากำลังจะมีข่าวดี
ข่าวดีนี่คือ
ข่าวดีระหว่างนี้กับคุณหมอ
เฮ้ยจริงเหรอข่าวดีนี่คือยังไง
เขาจะดองกั
เออ
น
ฮะดองกัน
สอง สองบ้านเขาจะแบบไอ้นี่กัน
อ๋อคุณหมอนี่คือที่ว่าเป็นพี่ชายไอ้นี่เหรอ
ใช่ ใช่คุณหมอก็คือพี่ชายนี่เอง
อ๋อเขาจะดองกัน
ใช่
อ๋อขอยังอ่ะ
ขอแล้ว
จริงดิ เมื่อไหร่อ่ะ
ก็ปีที่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะแบบแต่งงานกันเมื่อไหร่
อ๋อปีหน้าปีหน้า
อ๋อปีหน้าปีหน้าคุณผู้ชมก็ไม่รู้แหละครับคุณผู้ชมครับในเมื่อน้องผมก็จะแต่งงาน วิดีโอ present ที่อยู่ในงานนั้นมันก็ต้องฝีมือผมนะเพื่อนผมแต่งงานมันต้องเป็นฝีมือผมเท่านั้นเบอร์ช่วงนี้พูดไม่ถูกจะเป็น
เออใช่แต่คุยมาพี่กิฟดูแบบว่าตะกุกตะกัก
present แบบหนัง
เออนอนน้อยใช่ไหม
ใช่หรอ เที่ยงคืนครึ่งกว่าจะได้นอนแล้วตี 1อย่างเงี้ย
อื ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแบบนี้ต้องหาอะไรบำรุงสุขภาพแล้วพี่กิ๊ก
ตลอด กินน้ำเต้าหู้ได้ไหม
ไม่พอ
อุ้ย
ไม่พอ
อย่างนี้เราช่วยพี่กิ๊กยังไงได้บ้างดีพี่เกดนี่เลยดริปวิตามิน
ไม่เอากลัว
กลัวอะไรไม่น่ากลัวเลย
เดียว
มันดิบนี้มันทำยังไง
มดกัด
หรือว่าเราพาเขาไปคุยกับคนที่แบบว่าเชี่ยวชาญเรื่องนี้กันดีกว่า
มันก็ต้องแบบ จิ้มจิ้ม
เออดีกว่า
จะได้แบบว่าให้ข้อมูลที่แบบว่าดีเพิ่มเติมอ่ะ
ใครเชี่ยวชาญ
ไปไปไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะค่ะพี่กิ๊ก
พี่เกดจัดการ
อืม
เชิญ
ลากเลย
เรียนเชิญไปเลยละ
เจ็บนะ
มาเร็วพี่กิ๊กมานี่เล
เฮ้ย มันจะเจ็บไหมอ่ะ
ย คุณหมอของเรา
น่ากลัว
สวัสดีครับสวัสดี
แหว
ดีค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมอครับก็เป็นคุณหมอชื่อหมอฮั่นนะครับก็เป็นหมอประจำคลินิกนี้ใช่ประจำคลินิกของเกต
คุณหมอ อันนี้คือสรุปว่าเป็นคลินิกของเกต
คลินิกของเกตใช่ผมก็มาเป็นหมอให้เขา
แต่ว่า เป็นหมอให้เกตจ้างหมอ
ใช่ครับ ไม่อย่าเรียกว่าจ้างเลยเพราะว่าคือทุกคนที่เนี่ยมีเงินเดือนยกเว้นผม
เผา
อ้าว
อ่ะ
ใช่
ก็คือเป็นคลินิกของ ไม่ใช่คลินิกของหมอด้วย
ของเกต ไม่ใช่
คลินิกของเกต
ของเกตใช่
แล้วก็ใช้หมอมาทำงาน
ใช่
ไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นคนพิเศษนี่คือให้เงิน
คือ พิเศษเลยครับพิเศษไม่มีเงิน
เป็นสุด
อืม
ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับหมอ แล้ววันนี้หมอจะทำอะไรผม
เอ่อ
พี่กิ๊กเขาแบบช่วงนี้เพลียๆนอนน้อย
อ่าฮะครับได้เชิญเลยครับเชิญเลย
นอนเลยได้ไหมอ่ะ เอาจริงๆตั้งแต่รู้จักน้องเกดมา ไม่เคยผมว่าผมบอกว่าตอนที่พี่กิ๊กไปถ่ายหลังบ้านเกดอ่ะ
ครับ
ทำไมล่ะ เขามีฉากที่ต้องถ่ายตรงห้องนอน
ครับ
แล้วเราบังเอิญไปเปิดผ้าคลุมเตียง โป๊ะ
เจออะไรครับ
แบบโอ้ยแบบยังรกเลยจริง
ไม่จริงมั่ว มั่วอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
จริงๆคุณผู้ชมจริง จริง
เป็นคนเรียบร้อย
ก็ อันนี้คือยังไงอะครับ
ก็ ปัญหานอนพักผ่อนไม่เพียงพอใช่ไหมครับอืม
คิดว่าใช่นะเพราะว่า แบบเลิกงานก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง
อืม
ถึงเช้าตีสี่ตีห้า
อืมเป็นอย่างนี้อยู่นานไหมครับ
เป็นอย่างนี้นานแล้วนะหลายหลายปีมากแล้ว
อืมอืม
แล้วมันเกี่ยวไหมแบบนอนแบบไม่พอแล้วทำให้เราเครียดด้วยคิดอะไรไม่ออก
ก็เป็นไปได้ครับก็ทุกอย่างก็เป็นเหตุเป็นผลกันอยู่พอเราเครียดเราก็จะยิ่งทำให้หลับยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับพอเรายิ่งหลับยากขึ้นเราพักผ่อนน้อยเราก็จะยิ่งเครียดอีกมันก็จะวนลูปอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่สำหรับในส่วนของผมเนี่ยก็วันนี้ไหนๆคุณพี่กิ๊กก็มาหาถึงที่แล้วผมก็มีตัวช่วยนะครับก็
อืม
มันก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ เรียกได้ว่าสามารถใช้ชีวิตได้ fresh ขึ้นกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับ ก็จะเป็นวันนี้ผมก็จะทำเรื่องของการดริปวิตามินเนาะเป็นวิตามินที่ให้ทางสารน้ำผ่านทางขวดน้ำเกลือ
อ๋อ
แล้วก็เราให้ผ่านทางเส้นเลือดดำนะครับ ที่บริเวณแขนนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับประมาณ 15-20 นาทีนะครับ
จะหาอย่างหาเส้นเจอเปล่า
ก็ สบายมากครับสบายมาก
เฮ้ย
ผ่านมาหลายร้อยเคส
ครับ
จริงมาก
ใช่ครับเปิดมาเป็นพันแผลแล้วครับ
เปิดเส้นเลือดใช่ไหม
กวนตีนขมับแม่ง
ในตัวนี้ก็คือตื่นเช้ามาแบบสดชื่นเลยแบบรู้สึกมีพลัง
อืม ใช่รู้สึกมีพลัง โอ้เหมือนพลังจะเข้าไปอยู่
ได้แล้วครับ
เย้
เย้
ทำสถิติแค่สองรอบพี่กีปกติสี่ใช่ไหมที่อื่น
จริงๆถ้าแบบ คุณผู้ชมมาเนาะก็มาได้ คลินิกคุณหมอ คลินิกคุณหมอก็จะอยู่
ซอยพัฒนาการ 61 ค่ะ เข้าซอยมา 50 เมตรอยู่ขวามือ Lovelyface Clinic